ระหว่างที่นั่งกินข้าวเหนียวหมูทอดนั้น เราก็ลองคิดว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรดี เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินที่นี่ โอ้ล่ะ คุณเตอร์เหนื่อยค่ะวันนี้ถ้าเหนื่อยต้องทำไงคะ
กินเนื้อ
กินเนื้อเนื้ออะไรคะ
คาร์นิวัล
ไม่มี energy เลยอะเตอร์ มากินคาร์นิวัลโว้โว้ เวลาเหนื่อยๆต้องมากินร้านนี้มันเป็นเนื้อย่างที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพเคลมได้ปะ สำหรับเราอะ
เอออร่อย
เอออร่อยสำหรับเราอร่อยราคาดี
ราคาดี
แปะได้ค่ะ แม่ค้าบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่ง ไปด้วยความแบบรีบมากแบบพี่คะแป๊บนึงนะคะแล้วก็วิ่งไป คาดว่า ปวดขี้แน่ๆกินอะไรดีวันนี้ โตเกียวมิสกับ Don't Give Up Don't Give Up นมสดโตเกียวมิสเป็น ไอติมที่ใส่ยูสุด้วยมันจะส้มๆหน่อยอร่อยมาก ครั้งที่แล้วปีเตอร์ซื้อไปสารภาพสิคะอยู่ในตู้เย็นเราได้กินไหม
ไม่ได้กิน
เขินมากเลยค่ะ เขินทำไม นี่ค่ะ อันนี้ Don't Give Up Don't give up ค่ะคุณเตอร์ อันนี้บอกอะไรเป็นในๆไหมคะว่า don't give up
บอกตัวเองอย่างเดียว
<laughs> จริงๆแล้วมันเป็น step ที่เรามากิน Carnival แล้วเราก็ต้องมากินไอติม เป็นการล้างปากนะคะ เอาไอติมล้างปากเร็ว
น้ำล้างดิ
แล้ววันนี้ไม่มีอารมณ์ขันเลยวะ ขันดิ มันไม่เล่นด้วยเลยค่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ เมื่อวานก็ไปเล่นกับหมีมาแล้วนะ วันนี้จะให้เล่นคนเดียวอีกเหรอ